อ้าวเนี่ยเราอยู่ที่ตลาดสดคิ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 นะฮะ
ต้นกระบองเพชร
อ่าแล้วก็ขึ้นรถเมล์สายห้าห้าแปดหนึ่งหนึ่งเก้ากับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะฮะ
อุ้ยของเล่น
ถ่ายกล้องกษัตริย์ลงยูทูบ ตลาดสดนะฮะหรือเรียกก็ตลาดนัดฮะแล้วมีหวาดเสียวนะฮะจะก็ผู้ชมคุณผู้ชมก็ตลกสัสๆนะ ชิดเด้อ
แต่ไม่เห็นพี่พี่ออฟเลย
นี่ไง เนี่ยทำงานเหรอนะอยู่ไหนวะ ไปไหนวะ
มารูปหล่อ เงี้ยวจะถ่ายรูปไว้หน่อย
โอ้ยเหี้ย กินเหล้ามีพลังอีมอยลุงลังอีเห็ดแช่เย็น
เฮ้ยหน้าตา
<coughs> มาเยอะมาเยอะมาเยอะเออมาเยอะ มาเยอะเนี่ยก็ตลาดนี่มันดังอ่ะโคตรดังเลยหำ
ไปได้ยังไงอย่านั่ง
แดกแล้วมีพลังไอ้มอยลุงรังไอ้เห็ดแช่เย็นกินแล้วมีพลังไอ้มอย ต้องเดินเบานะ ชิดโด
กระบองเพชร
เหี้ยคือกระบองที่ใหญ่สุดในโลกไอ้เหี้ย โชว์โทรศัพท์ให้เหี้ยโทร โชว์เยอะ ไอศครีมนะ โชว์โชว์โชว์สเต็ป โชว์สเต็ปโอ้โหนั่นโชว์สเต็ป โชว์ซาเต็ปโชว์ซาเต็ปล็อก
ไม่มีแล้ว
อ๋อ พี่เลย พี่เลยเลยไปสิบกิโลเมตร อ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยว อีมอยลุงลังอีเห็ดแช่เย็นกินแล้วมีพลังอีมอยลุงลังอีเห็ดแช่เย็นแดกแล้วมีพลังอีมอยลุงลัง
พี่ครับ วันนั้นที่กัน วันนั้นอ่ะ เลย จะเปลี่ยนดิ
กินแล้วมีพลังอีมอยลุงลังอีเห็ดแช่เย็น แดกแล้วมีพลังอีมอยลุงลัง เติมเลยนี่ก็คือที่เราไม่รู้นะถ่ายตรงนี้ว่ะ
โอ้ย
ใจเออ ตบเกียนแตกว่ะ กินเหล้ามึงอะไร เฮ้ยกูเลยไหนเออยังไม่เลยยังไม่เลยนู่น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  นะแล้วก็ทำการไปหาพี่ผมกัน
พี่ออฟ
พี่เจอเนี่ยไอ้หำน้อย ว้านี่คือพี่กระตากนะ
พี่ให้
กินเหล้ามีพลัง พี่ตายพอดี
ขับมือเดียวชนไม่ได้นะ
หนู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  ไอ้คน จะไปหนูไม่บอกมันจะเต้า
โอ้ยนี่ยังป้ายแดงอยู่เลยไม่มีป้ายใช่ไหม
มา กินแล้วพลังอยู่มวย
โอ้ยนี่มึงจะถ่ายด้วยกันเนี่ย
กูถ่ายอ่ะกูถ่ายหาพ่อทำไม โอ้ยตาแมนโอ้โห
แล้วก็ปั๊บ
อุลตร้าแมนได้อ่ะโว้โว้เธอไป แล้วก็อีกนิดนึงอุลตร้าแมนนะโอ้โห ไอ้เหี้ยเจ็บ
น้องจ๋า ผักโขมหมดแล้ว ลาซานญ่าไหมอร่อย
ก็บอกว่าเล็กน้อย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แคเดี๋ยว พี่ไม่รู้ ผมงง โอ้ไม่รถมันมันที่เศร้า ชีวิตตะวันที่มอง อ่าถ่ายต่อ กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยเอิร์ธ กูถ่ายเป็นไหนชั่วกูถ่ายสองชั่วโมงแล้วเนี่ย กูยังไม่เจออีหมอนลุงนัง ทางเอิร์ธไปที่เดิมกลับที่เดิม แล้วไปทำการจับที่เดิมนะไอ้ไอ้หักน้อยหำเล็ก ของเล่นเยอะ เออจะไปมั่วนะหลงเลยนะ กูโดนคนเดียวเลยที่เอิร์ธ อืม เอิร์ธ อ้ายเออมึงโดนกูแน่ ไปคนเดียวขาดขอให้แม่งหลง ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งพระเจ้าเจ้าของสุปเทนะ คือบ่อน้ำสัตว์ที่ยังอะ สัตว์ที่สัตว์สัตว์นี่ เข้าใจไหมฮะสัตว์อยู่ในป่านะคุณผู้ชมนะท่องวิจารณ์นะฮะสัตว์อยู่ในป่านะฮะ บอกโจโจนะ มาอยู่ในวัดนะฮะจำไว้ดีๆภูมิหยุดเข่ง จำโคตรดีเลยเนี่ย พ่อเก่งต่อยกูจำโคตรโคตรโคตรดีเลยไอ้พวกคำนะหางเล็ก ไอ้ผมขี่มาก็มาสิบชั่วโมงสามชั่วโมงนะฮะ ก็เป็นการที่ ไอ้คำน้อยหำเล็กมันไม่ยอมบอกผมว่ากี่บาทสองบาท เขาบอกว่า ห้าร้อยบาท ผมนี่บอกเลยว่าห้าบุ๋ยฮะ เออสัตว์มันไปเงินง อันนี้คืออีหมวยลุงรังและเฮ็ดแช่เย็น ไม่มีสติ ฮะ ฮะ ฮะ
ตอนนี้เลย
ฮะ
ดูคลิปตอนนี้เลย
พี่ยัง ปู่พี่หายเนี่ย เราขอจากลาคลิปเป็นเท่านี้นะฮะ ได้รักนะฟักอยู่